เรื่องสังสารวัฏ คือหนึ่งภพชาติหรือว่ายาวนานกว่านั้น เมื่อวิทยาศาสตร์บอกว่า ภพชาตินั้นอาจไม่มีอยู่จริง เพราะไม่สามารถพิสูจน์ได้ เมื่อพระพุทธศาสนานั้นสามารถอธิบายทุกสิ่งบนโลกนี้ อย่างเป็นเหตุและผล ซึ่งกันและกันได้ ตามหลักการของวิทยาศาสตร์ ในเมื่อพระพุทธเจ้า ท่านได้ทรงกล่าวถึงเรื่องของการระลึกชาติ หรือปุพเพนิวาสานุสติญาณไว้ อันเป็นการแสดงถึงสังสารวัฏ หรือวัฏจักรกงล้อแห่งวังวน การเวียนว่ายตายเกิดของเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย นั่นหมายความว่า ภพชาตินั้น ไม่ได้มีแค่เพียงหนึ่งภพชาติ แต่มีอย่างมากมายจนนับไม่ถ้วน เมื่อพระพุทธเจ้าท่านทรงเป็นบรมครูเอกของโลก และทรงเป็นพระศาสดาของศาสนาพุทธ แต่เหล่าสงฆ์สาวกทั้งหลายนั้น ถึงแม้จะมีจำนวนมากก็ตามที ก็ยังไม่สามารถ ประพฤติปฏิบัติ ตามหนทางแห่งการหลุดพ้นได้ พระสงฆ์บางรูปจบปริญญาธรรม เรียนรู้พระปริยัติจนแตกฉาน ก็ยังมีจิตที่ไม่แน่วแน่ตั้งมั่นพอ ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของตน พระสงฆ์ผู้เก่งกล้า ในเรื่องของพระปริยัติ แต่กลับขาดเขลาในการปฏิบัติเจริญสติสมาธิภาวนา ก็ยังมีอยู่อย่างมากมาย ที่เรากล่าวเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่า เหตุใดพระสงฆ์จึงไม่กล้าที่จะฟันธงว่า สังสารวัฏนั้นมีอยู่จริง และไม่สามารถอธิบายได้ ว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นวังวนเป็นวัฏจักรอย่างไร นั่นเป็นเพราะว่า ท่านไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามการตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า ไม่ได้เจริญสติภาวนาจนรู้แจ้ง ในธรรมทั้งหลาย เฉกเช่นเดียวกับพระพุทธองค์เลยแม้แต่น้อย เพราะเมื่อใดก็ตามที่บุคคล ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือฆราวาสผู้ปฏิบัติดีทั้งหลาย ได้กระทำหรือดำเนินชีวิต ตามแนวทางแห่งการหลุดพ้น เขาจะมีสติปัญญาแห่งการรู้แจ้งในธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า เมื่อบุคคลได้รู้แจ้งในธรรมทั้งหมดทั้งมวล จากการปฏิบัติ แม้จะไม่ได้ศึกษาพระปริยัติ แต่จะมีปัญญาตื่นรู้ในโลก อย่างเป็นเหตุเป็นผล สามารถพิสูจน์ได้จริง เมื่อบุคคลใดเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า การเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นเช่นไร มีวัฏจักรหรือวังวนที่เกี่ยวเนื่องและเชื่อมโยงกัน ระหว่างตัวบุคคลเพราะเหตุใด ด้วยเหตุปัจจัยอันใดจึงเป็นเช่นนั้น ด้วยผลแห่งการกระทำเช่นไร จึงส่งผลให้ภพชาตินี้ต้องเป็นแบบนี้ เมื่อบุคคลใดเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า ภพชาตินั้นหรือภพชาตินี้ ตนเองนั้นได้เกิดเป็นอะไร เกิดเป็นใคร เกิดในตระกูลใด หรือมีโคตรเป็นประการใด มีเพศ มีรูปร่าง ลักษณะนิสัย มีสติปัญญา ภูมิความรู้เช่นไร มีครอบครัวแบบไหน ใครเกิดมาเป็นลูก ใครมาเป็นสามีภรรยา มีวิถีชีวิตเป็นเช่นไร ทุกข์ยากหรือสุขสบาย ชาตินั้นๆมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น อันเป็นเหตุให้ตนเองนั้นได้ดวงตาเห็นธรรม ในภพชาติที่เกิดขึ้นนั้นๆ หรือได้รู้ว่าอาสวะกิเลสเบื้องปลายที่ตกค้างในภพชาตินั้น เป็นกิเลสตัณหาตัวใด อันส่งผลเป็นวิบากกรรม ในชาติภพต่อมาเป็นอย่างไร สุดท้ายคือการดับธาตุขันธ์ เห็นว่าจุดสุดท้ายของชีวิต ในแต่ละทุกภพทุกชาตินั้น จบลงด้วยประการใด และส่งผลสะท้อนติดตามไปยังภพชาติใหม่อย่างไร ทั้งหมดที่เราได้กล่าวมานี้ คือการระลึกชาติ หรือการมองเห็นสังสารวัฏที่ตนเองได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ เรียกว่า ปุเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณหรืออภิญญาคุณวิเศษ ในการระลึกหรือการมองย้อนกลับไปเห็นภพชาติของตนเอง เมื่อใดที่บุคคลเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า สังสารวัฏนั้นเป็นวัฏจักรแห่งการหมุนวนของการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จักจบสิ้น เป็นวัฏจักรแห่งภพชาติที่แสนยาวนานอเนกอนันต์ อันมีกรรมเป็นตัวกำหนด มีกิเลสตัณหาเป็นการเกิด มีความหลงหรือความไม่รู้ อวิชชาเป็นรากฐานแห่งสังสารวัฏ เมื่อนั้นแล บุคคลผู้นั้นย่อมเป็นผู้รู้แจ้งในธรรมของพระตถาคตเจ้า ผู้ซึ่งเป็นอริยบุคคลอันประเสริฐ ทั้งในธรรม และการปฏิบัติอันดีแล้ว อริยชนเหล่านี้คือบุคคลผู้ก้าวเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ผู้หวังซึ่งมรรคผลและนิพพานได้ อันนำมาสู่ทางแห่งการหลุดพ้นจากสังสารวัฏอันน่าสงสารนี้ จบสิ้นซึ่งภพชาติอันยาวนาน หยุดซึ่งการเวียนว่ายตายเกิดอย่างสิ้นเชิง เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย